ให้โทษกับเราน้อยที่สุดแม้ว่าสิ่งนั้นต้องกินอยู่ดี ในทุกๆวันแม้วันที่เร่งรีบครับเราก็จำเป็นจะต้องเติมธรรมชาติเข้าสู่ อารมณ์ความรู้สึกของเรานะครับก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกัน การเติมความรู้สึกดีๆในตอนเช้าจากเสียงนก อากาศนะครับ แล้วก็การเติมการออกกำลังกาย ตามด้วยการดูแลด้วยสารอาหารที่จำเป็นสำหรับร่างกาย หลังการออกกำลังกายครับ สารอาหารครบถ้วนแล้วก็มากินอาหารมื้อเช้าแบบปกติแบบที่ทุกคนกินเหมือนกันนะครับซึ่งเรด้าว่าก็จำเป็นต้องเลือกนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้ ประโยชน์ ผสมโทษจากอาหาร ก็กินอยู่ดีอะ <laughs> ยังไงก็กินอยู่ดีอะนะครับหลายๆสิ่งเนี่ยเราเลือกไม่ได้เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยเราคงต้องไปปลูกผักปลูกพริกหรือยังไงเราก็ต้องกินอยู่ดีอ่ะก็เพียงแค่ว่าเราก็ เลือกนะครับสิ่งที่ ให้ประโยชน์กับเรามากที่สุดพร้อมๆกันก็ให้โทษกับเราน้อยที่สุดแม้ว่า สิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ต้องกินอยู่ดี เติมความรักจากภรรยาจากลูกๆจากครอบครัวของเรา พร้อมๆกับอาหารเช้าที่น่ากินน่ากินอย่างนี้ครับ ถ้าเราได้ กินดีแล้วนะครับได้นอนดีแล้วออกกำลังกายดีแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออารมณ์ <laughs> อารมณ์นะครับถ้าเกิดวันนี้เราอยู่บ้าน work from home นะครับหรือว่าเรากำลัง ได้รับพิษ นะครับจากวิกฤตโควิด นะในเรื่องกระเป๋าตังค์นะครับเราอาจจะมีความเครียดมีอารมณ์ที่ตกลงไปได้นะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องฟื้นฟูอารมณ์ของเรานะครับนั้นอารมณ์ของเราจะดีขึ้นได้เนี่ย ถ้าสารอาหารดีออกกำลังกายดีนอนดีแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นทุนที่ดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็หากิจกรรมนะครับนะไม่ว่าเมียจะสั่งไปซักผ้า <laughs> ไปล้างจานนะฮะหรือว่าเนี่ยวันนี้ผมมาปลูกต้นไม้นะกำลังจะเตรียมปลูกผักแต่ไม่มีวิชาเลยครั้งสุดท้ายตอนม.2 นะฮะก็ วันนี้ก็เลยมาลองหัดย้ายต้นไม้กันก่อนนะสนุกดีครับก็เตรียมดินนะใส่ปุ๋ยในดินนะครับแล้วก็ นะครับรดน้ำมีปุ๋ยทางใบด้วยนะฮะที่บ้านมีผลิตภัณฑ์พิเศษนะถ้าใครสนใจก็ ลอง คอมเมนต์ถามมาได้นะครับนะเอาละเดี๋ยวเราไปดูปลูกต้นไม้กัน ต้มยำเส้นหมี่ขาวครับ ได้กุ้งมา ใหม่ๆเลย จากคนเลี้ยงเลยครับเขามาขายอยู่ที่มอเกษตร ขนรถกระบะกันมาเลยนะครับ กุ้งใหม่ๆสดๆเลย เครื่องต้มยำของไทยนี่ดีมากเลยครับเป็นสมุนไพรดีมากเลยกินแล้วรู้สึกถึง ทำให้เราไหลเวียนระบบเลือดไหลเวียนดีมากเลยนะครับแล้วก็ สำคัญเราต้องดื่มน้ำให้มากพอนะครับอย่างน้อยวันละ3 ลิตรนะครับ เพื่อจะ ได้ทำให้เรามีสุขภาพกายสุขภาพผิวแล้วก็ระบายพวกเชื้ออะไรต่างๆได้ดี ครับกินมื้อเย็นกันครับ ใกล้หมดวันแล้วครับวันนี้ชีวิตของเราก็มีความสุขกันดีนะครับ ทุกมื้อเราก็กินอิ่มนะครับ เราก็คงคิดถึงเรื่องการนอนหลับ ตอนต่อไปครับเราจะมาคุยเรื่องการนอนหลับอย่างมีคุณภาพเพื่อให้เรามีวันทุกวันที่กินอยู่ดีครับ ขอกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ติดตามกันครับ